สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลย์ ในวันนี้นะครับหลายๆคนถามมาบ่อยมากเลยนะครับว่าเมื่อติดตั้งตัวโปรแกรม cira core แล้ว ไม่มี shortcut อยู่บนหน้าจอของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน วันนี้ผมจึงมาทำคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อจะแนะนำว่าเราจะไปหาตัวไอคอนเหล่านั้นมาจากที่ไหนครับเมื่อเราติดตั้งตัวโปรแกรม cira core เสร็จแล้วนะครับ ตัวโฟลเดอร์งานหรือโฟลเดอร์ไฟล์โปรแกรมทั้งหมดนะครับ ในเวอร์ชันใหม่ๆนะครับจะไม่มีตัวไอคอนไปปรากฏที่หน้าจอ แต่เราจะเข้าถึงได้โดยการเข้าไปดูไฟล์ที่ Drive C นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ Drive C จะเห็นโฟลเดอร์ชื่อว่า cira core นะครับโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วเราดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน ข้างในนี้นะครับก็จะมีตัวโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Shortcut นะครับ พอเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็จะมีตัว shortcut ที่จะคอยลิงก์ไปยังไฟล์ cira core นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROS Core หรือว่าตัวที่เป็นแอปพลิเคชัน cira core นะครับ หรือว่าตัวที่เป็นโมดูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Arduino IO EDU Robot นะครับ EDU Serial หรือ Lotus Nano Module IO อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัว shortcut ที่ปกติจะต้องอยู่ที่ Desktop นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไปอยู่ที่ Desktop นะครับ แล้วก็มาค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่หาไม่เจอนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ไปไว้ที่ Desktop เราจะทำยังไงนะครับ เพียงแต่เราดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเราก็คลิกขวานะครับ Send to Desktop นะครับ เขาจะทำการสร้าง shortcut ให้เรานะครับพอคลิกปุ๊บนะ shortcut มาแล้วนะครับ มาอยู่ที่หน้าจอของเราแล้วนะครับ ตรงนี้นะเอามาอีกครับ ต่อไปคือตัว cira core ที่เป็น shortcut นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Send to Desktop นะครับมาแล้วครับตัว cira core นะมาอยู่ที่หน้าจอของเราแล้วนะครับ ถ้าเราอยากได้โมดูลอื่นๆนะครับ เราก็สามารถคลิกขวาที่โฟลเดอร์ cira core Module นะครับ ข้างในก็จะมี shortcut ต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวา Send to Desktop นะครับ เราก็จะได้ shortcut ของตัวโมดูล cira core มาอยู่ที่หน้าจอของเราแล้วนะครับ แบบนี้เราก็สามารถเข้าไปใช้งานตัว shortcut ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ ทีนี้เวลาเราเขียนตัว cira core เราก็จะไม่มีปัญหาในการหา shortcut ไม่เจอแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่า shortcut เหล่านี้มันลิงก์ไปที่ไฟล์ไหนนะครับ ในโฟลเดอร์ drive C cira core นะครับ จะมีโฟลเดอร์ exec ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายการไฟล์ที่ถูกรันขึ้นมานะครับเป็นไฟล์ .bat นะครับ bat ตรงนี้นะครับ อันนี้คือไฟล์ cira core อันนี้ไฟล์นะ ROS core นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกไฟล์ที่เป็นโมดูลต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกหรือสั่งรันโดยใช้คำสั่ง command line ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าจบไปแล้วสำหรับการแก้ปัญหาเรื่อง shortcut หายหาไม่เจอนะครับ แล้วมีเทคนิคดีๆ อะไรอีก เดี๋ยวจะมาแนะนำในคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ